สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับการเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้ครูกาญจนาจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตรนะคะ นักเรียนสามารถนำหนังสือคณิตศาสตร์ม.2 เล่ม 2 ในการประกอบการเรียนได้เลยนะคะ เราจะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องหน่วยวัดของพื้นที่ในระบบเมตริกนะคะ ซึ่งนิยมวัดกันมาก เช่น ตารางเซนติเมตร ตารางเมตร และตารางกิโลเมตรนะคะ ส่วนหน่วยวัดของระบบมาตราไทยนะคะ ก็จะมีงาน ตารางวา แล้วก็ไร่นะคะ ซึ่งเราจะต้องเลือกใช้ให้ถูกกับขนาดของพื้นที่ที่วัดด้วย เช่น พื้นที่ของหนังสือนะคะ เราจะใช้หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร พื้นที่ห้องสมุดใช้ตารางเมตร พื้นที่ของประเทศไทยนะคะ ใช้ตารางกิโลเมตร พื้นที่ที่ดินหน่วยที่ใช้ก็จะมีทั้งตารางวา งาน และไร่นะคะ ความสัมพันธ์ของหน่วยวัดพื้นที่ 1 ไร่เท่ากับ 4 งาน 1 งานเท่ากับ 100 ตารางวา 1 ไร่เท่ากับ 400 ตารางวา และ 1 ไร่เท่ากับ 1,600 ตารางเมตรนะคะ 1 ตารางวาเท่ากับ 4 ตารางเมตร 625 ไร่เท่ากับ 1 ตารางกิโลเมตร จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมาตราเมตริกและมาตราไทยนะคะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปเรขาคณิต 2 มิติมีดังนี้ พื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณความยาวของฐาน พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเราจะใช้สูตรด้านคูณด้านนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือความกว้างคูณความยาว พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เราใช้สูตรคือฐานคูณสูงนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความสูงคูณผลบวกของความยาวด้านคู่ขนาน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมใดๆ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวของเส้นทแยงมุม คูณผลบวกของความยาวของเส้นกิ่ง และพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ก็คือความยาวของฐานคูณสูง หรือเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวเส้นทแยงมุมนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม และพื้นที่ของวงกลมก็คือพาย r ยกกำลังสองซึ่ง r เราจะแทนเป็นรัศมีของวงกลมนะคะ รูปเรขาคณิตสามมิติ ชนิดต่างๆ ได้แก่ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกระบอก ทรงกรวย ทรงกลมนะคะ การหาปริมาตรหรือความจุของรูปเรขาคณิตสามมิติ มีหน่วยเป็นลูกบาศก์หน่วย ลูกบาศก์หน่วยหมายถึง ปริมาตรหรือความจุของสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความกว้าง ความยาว และความสูงเท่ากับ1หน่วยเท่ากันนะคะ ดังรูปนะคะ ซึ่งเราจะแทนปริมาตร1ลูกบาศก์หน่วย หรือปริมาตร1หน่วยยกกำลัง3ซึ่งลูกบาศก์หน่วยนี้นะคะ เราจะใช้หน่วยใดก็จะขึ้นอยู่กับความยาวของด้านที่กำหนดมาให้ อย่างเช่นรูปที่1นะคะ ยาวด้านละ1มิลลิเมตร เราก็จะได้เท่ากับ1ลูกบาศก์มิลลิเมตร ถ้าความยาวเป็นเซนติเมตร ก็จะได้1ลูกบาศก์เซนติเมตร ความยาวเป็นนิ้ว จะได้เท่ากับ1ลูกบาศก์นิ้วนะคะ และถ้าความยาวเป็นเมตร ก็จะได้เป็น1ลูกบาศก์เมตรเช่นกันปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ นักเรียนลองพิจารณารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากดังต่อไปนี้เนาะ ความกว้างจะมีทั้งหมดอยู่ 2 หน่วยนะคะ ส่วนความยาวจะมี 1 2 และ 3 นะคะ ความสูงเราจะมีแค่หน่วยเดียว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะนับลูกบาศก์เราก็จะได้เท่ากับ 6 ลูกบาศก์หน่วยตัวอย่างต่อไปนะคะ ความกว้าง ความยาวและความสูงนะคะ ดังรูป กว้าง 2 นะคะ ยาว 3 หน่วย ความสูงจะได้เท่ากับ 4 นะคะ เพราะฉะนั้น เรานำความกว้าง ความยาวและความสูงนะคะ มาคูณกันก็จะได้เท่ากับ 24 ลูกบาศก์หน่วย ซึ่งจะได้เท่ากับนะคะ กว้าง 2 คูณ 3 คือความยาว คูณ 4 คือความสูง เท่ากับ 24 ลูกบาศก์หน่วย ซึ่งสูตรจากการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนก็จะสามารถใช้สูตรคือ ความกว้างคูณความยาวและความสูงนะคะ ซึ่งความกว้างคูณความยาว ก็จะเป็นสูตรของพื้นที่ฐานนะคะ ลักษณะรูปตัวอย่างที่ครูยกมาก็คือฐานเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าความกว้างนะคะ และก็ความยาว เพราะฉะนั้นฐานเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรในการหาพื้นที่ฐานจึงเป็นความกว้างคูณกับความยาวนะคะ และคูณความสูง ก็จะได้สูตรในการหาปริมาตรรูปทรงสี่เหลี่ยม หน่วยของปริมาตรนะคะ คือลูกบาศก์หน่วย จะใช้หน่วยใดก็ขึ้นอยู่กับความยาว ความกว้าง และความสูงของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นๆนะคะ ซึ่งจะเป็นหน่วยวัดของระบบเมตริกหรือระบบอังกฤษ การแปลงหน่วยปริมาตรจากหน่วยหนึ่งไปอีกหน่วยหนึ่ง สามารถทำได้โดยการแปลงค่าของความยาวนะคะ เช่น 1 เมตรจะเท่ากับ 100 เซนติเมตร เพราะฉะนั้น 1 ลูกบาศก์เมตรก็จะได้เท่ากับ 100 คูณ 100 คูณ 100 นะคะ จะได้เท่ากับ 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร หน่วยของปริมาตรนะคะ ที่เรากล่าวถึง ก็จะมีสูตรในการหานะคะ ซึ่งในหนังสือจะมีให้นักเรียนได้ทบทวนนะคะ วันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่าง อธิบายให้นักเรียนฟังนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้กำหนดให้ลูกทำแบบฝึกหัดเนาะ ในคาบต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ และครูก็จะมี การบ้านให้ลูกอาจจะสัก2แบบฝึกหัดหรือ2ข้อนะคะ นอกจากหน่วยปริมาตรที่เรารู้จักนะคะ ก็จะมี 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยมีค่าเท่ากับ 1 มิลลิเมตรนะคะ เซนติเมตรหรือมิลลิเมตรจะเป็นระบบเมตริก 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร และ 1 ลิตรก็จะได้เท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ 1 ฟุตเท่ากับ 30 เซนติเมตร 1 ลูกบาศก์ฟุตจะได้เท่ากับ 30 คูณ 30 และก็คูณ 30 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 27,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ 1 ลูกบาศก์ฟุตเท่ากับ 7.5 แกลลอน ระบบหน่วยการวัดของปริมาตรนะคะ ในส่วนนี้นักเรียนสามารถนำไปเทียบค่าในการหาค่า แต่ละข้อที่โจทย์กำหนดมาให้ลูกได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ก่อนนะคะลูก แล้วคาบหน้าเรามาเรียนพร้อมกับทำแบบฝึกหัดไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ